เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ เริ่มต้นกันที่ศาลนะคะไต่สวนประกันรุ้งคนเดียวค่ะเหตุเพนกวินและแอมมี่นะคะยังกักตัวโควิดไม่ครบ 14 วัน รอตรวจไม่พบเชื้อ เบิกตัวไต่สวนใหม่ค่ะ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีของนายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวิน นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำกลุ่มราษฎรคดีปักหมุดสนามหลวง และนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่ คดีปักหมุดและคดีวางเพลิงที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยเมื่อถึงเวลานัดนะคะศาลได้แจ้งว่าในวันนี้ได้เบิกตัวมาเฉพาะรุ้งเพื่อไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเพียงคนเดียวส่วนเพนกวินและแอมมี่ทางราชทัณฑ์แจ้งว่าทั้งสองคนยังอยู่ในช่วงของการกักตัวโควิด 14 วันภายหลังจากที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพห้องเดียวกับจัสตินผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ซึ่งติดเชื้อโควิดในเรือนจำค่ะจึงให้เลื่อนการไต่สวนเฉพาะของเพนกวินและแอมมี่ออกไปก่อนด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะพร้อมด้วยนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสก้าวไกลเดินทางมาให้กำลังใจนางสุรีรัตน์ทิวรักษ์แม่ของเพนกวินและนางอรวรรณแก้ววิบูลย์พันธ์แม่ของแอมมี่นะคะโดยนางสุรีรัตน์กล่าวว่าความหวังวันนี้คาดว่าทั้งเพนกวินรุ้งและแอมมี่ทุกคนจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวทางนี้สุขภาพของเพนกวินน้ำหนักลดลงกว่า 20 กิโลกรัมแสดงให้เห็นว่าขณะนี้เพนกวินเจ็บป่วยมากหากปล่อยให้เพนกวินต้องกลับไปในราชทัณฑ์อีกเพนกวินอาจจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ ขณะที่บัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์ TLHR นะคะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเผยแพร่ข้อมูลอ้างว่านายอานนท์นำพาหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎรนะคะติดเชื้อโควิด -19 ขณะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำค่ะโดยนายอานนท์มีอาการไข้ขึ้นเวียนศีรษะและคลื่นไส้มาเป็นเวลา3วันขณะนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้ว และล่าสุดค่ะนายธวัชชัยชัยวัฒน์นะคะรองอธิบดีและโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยค่ะว่านายอานนท์ติดเชื้อโควิดจริงเพิ่งตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมคาดว่าจะติดจากจัสตินค่ะส่วนเพนกวินอาการดีขึ้นนะคะแพทย์ส่งตัวกลับมารักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วค่ะ ต่อกันที่ไทยนะคะได้รับวัคซีนโควิด -19 ซิโนแวคจากจีนอีก 1 ล้านโดสค่ะและภายในเดือนนี้จะมาเพิ่มอีก 2.5 ล้านโดส ที่เขตปลอดอากรและคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการนะคะนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมรับมอบวัคซีนโควิด -19 ของซิโนแวคจำนวน 1 ล้านโดสจากประเทศจีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะนำเข้ามาแล้ว 2.5 ล้านโดสรวมยอดการนำเข้าวัคซีนซิโนแวคจากประเทศจีนจำนวนทั้งสิ้น 3.5 ล้านโดสค่ะโดยวัคซีนทั้งหมดนี้จะขนส่งไปจัดเก็บยังคลังสำรองวัคซีนโควิด -19 ซึ่งมีการควบคุมอุณหภูมิระหว่าง 2-8 องศาที่ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัท DKSH ประเทศไทยจำกัดค่ะจากนั้นองค์การเภสัชกรรมนะคะจะดำเนินการตรวจรับวัคซีนและส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานและเอกสารต่างๆเมื่อผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนแล้วจะส่งให้กรมควบคุมโรคตรวจรับวัคซีนและกระจายไปยังหน่วยบริการและสถานพยาบาลต่างๆค่ะเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนที่ทางกรมควบคุมโรคกำหนดต่อไปทั้งนี้นะคะวันที่ 14 พฤษภาคมจะเข้ามาอีกจำนวน 500,000 โดสจากการบริจาคของประเทศจีนค่ะและสิ้นเดือนนี้จะเข้ามาอีกจำนวน 2 ล้านโดสจากการจัดซื้อโดยองค์การเภสัชกรรมเองค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นการเมืองนะคะพลเอกประวิตรค่ะเมินเสียงวิจารณ์คำตัดสินร้อยเอกธรรมนัสชี้เป็นเรื่องของศาลไม่สนก้าวไกลยื่นสอบจริยธรรมค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียต่อผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยคุณสมบัติรัฐมนตรีและสสของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรณีเคยต้องคำพิพากษาถูกศาลออสเตรเลียตัดสินจำคุก 6 ปีฐานนำเข้าและค้ายาเสพติดค่ะว่าเป็นเรื่องของศาลพิจารณาส่วนที่พรรคก้าวไกลนะคะจะไปยื่นสอบจริยธรรมต่อก็เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลทางนี้กรณีนี้จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรย้ำว่าเป็นเรื่องของศาลจะเกี่ยวกับรัฐบาลได้อย่างไรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้พลเอกประวิตรได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติหรือคปช.ครั้งที่ 2/2563 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะโดยมีนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมการประชุมด้วยโดยที่ประชุมมีการพิจารณาเห็นชอบการขอทบทวนมติครม.เกี่ยวกับการขออนุญาตส่งออกไม้สักสวนป่าจากเดิมที่มีการอนุญาตให้เฉพาะองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นผู้ส่งออกจำหน่ายต่างประเทศเป็นการให้หน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนสามารถส่งไม้สักออกได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะคปช.ยังได้เห็นชอบให้ทบทวนมติครม.ซึ่งเดิมให้เฉพาะไม้ผลบางชนิดเท่านั้นที่สามารถนำป้อนเข้าโรงงานแปรรูปไม้หรือโรงเลื่อยผลิตเป็นไม้แปรรูปหรือว่าชิ้นไม้สับได้เป็นการเสนอให้เพิ่มไม้ผลทุกชนิดสามารถนำเข้าป้อนโรงงานแปรรูปไม้ได้ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์จากต้นหรือกิ่งของไม้ผลชนิดต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ทั้งนี้นะคะพลเอกประวิตรยังได้กำชับนะคะให้เร่งปฏิบัติตามมติของคปช.ที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าและเพิ่มรายได้ภาคส่งออกและเกษตรกรชดเชยผลกระทบจากภาวะโควิด -19 ค่ะ จบการเสนอข่าว 12:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN